สวัสดีครับ เพื่อนๆ และครอบครัวผู้ติดตามที่รักจากโซเชียลมีเดียของลุงตี่ทุกท่าน ในขณะที่เรารวมตัวกันเฉลิมฉลองปีใหม่นี้ ลุงตี่อยากจะส่งความสุขปีใหม่อันอบอุ่นและจริงใจให้กับพวกคุณทุกคน ช่วงเวลานี้วินาทีนี้ไม่ใช่แค่การเห็นเข็มบนนาฬิกาที่ค่อยๆเคลื่อนไปเท่านั้น มันเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ คำสัญญาของการเริ่มต้นใหม่ และการเริ่มต้นใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า ในปีที่ผ่านมา เราได้เดินทางร่วมกันผ่านภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และชัยชนะ พวกคุณแต่ละคนได้มีส่วนร่วมในการเดินทางด้วยวิธีเฉพาะตัวของคุณ เรื่องราวของคุณ การดิ้นรนต่อสู้ของคุณ และความสำเร็จของคุณ ไม่เป็นเพียงแรงบันดาลใจให้กับลุงตี่เท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งแห่งความเข้มแข็งให้กับคนอื่นอีกด้วยหลายๆคน ขณะที่ลุงตี่คิดถึงปีที่ผ่านมา ลุงตี่นึกถึงความเข้มแข็งและความอุตสาหะที่เราแต่ละคนได้แสดงออกมา ได้เดินทางผ่านเส้นทางที่ไม่แน่นอน บางครั้งก็สะดุด แต่ก็ลุกขึ้นมาใหม่เสมอ แข็งแกร่งขึ้นและมุ่งมั่นมากขึ้น ประสบการณ์เหล่านี้ไม่เป็นเพียงแค่ทดสอบความตั้งใจของเราเท่านั้น แต่ยังขัดเกลาจิตวิญญาณของเราด้วย แต่เมื่อเราบอกลาปีเก่า เราไม่เพียงแค่ทิ้งท้ายไว้ข้างหลัง เราสานต่อบทเรียนที่เราได้รับ ภูมิปัญญาที่เราได้รับ และความผูกพันที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ปีใหม่นี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ไม่ใช่แค่อีกปีหนึ่งเท่านั้น แต่มันเป็นบทที่รอเขียนเรื่องราว รอบอกเล่า ลองนึกถึงภาพผ้าใบว่างเปล่าดูสิครับ ผืนผ้าใบนี้เป็นปีของคุณ ชีวิตของคุณก็คือ คุณถือแปรงและสีที่คุณเลือก ที่จะหล่อหลอมผลงานชิ้นเอก ที่เป็นชีวิตของคุณเอง ลงสีด้วยลายเส้นอันโดดเด่น มีเป้าหมาย ศิลปะแห่งการใช้ชีวิตนี้ ไม่มีข้อผิดพลาดหรอกครับ มีเพียงบทเรียนเท่านั้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เรามามุ่งมั่นที่จะตั้งเป้าหมายที่ท้าทายเรา ท้าทายให้เราพัฒนา ท้าทายให้เราดีขึ้น และทำมันมากขึ้น มาฝันใหญ่ แต่ก็เดินด้วยก้าวเล็กๆที่สม่ำเสมอไปสู่ความฝัน การตัดสินใจเล็กๆน้อยๆ จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเรา แล้วในขณะที่เราเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ อย่าลืมพลังแห่งความเมตตาทั้งต่อตัวเอง และต่อผู้อื่น ในโลกที่มักให้ความสำคัญกับความสำเร็จ และความสำเร็จเป็นเรื่องของคุณค่า ของความเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจกัน มาสร้างสะพานเชื่อมเยียวยาความแตกแยก และสร้างชุมชนที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเรามีคุณค่า และรับฟังซึ่งกันและกัน ลุงตีต้องการแบ่งปันความเชื่อส่วนตัวให้กับคุณทุกคนนะครับ ลุงตีเชื่อว่า พวกคุณทุกคนมีศักยภาพที่จะสร้างผลกระทบอันเหลือเชื่อได้ คุณมีความคิดสร้างสรรค์ในการค้นหาวิธีการแก้ปัญหา มีความกล้าหาญที่จะไล่ล่าตามฝันของคุณ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เรามากล้าหาญกัน เป็นตัวของตัวเอง ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดกันเถอะครับ ในปีนี้ ท้าทายตัวเองให้ก้าวออกจาก comfort zone ลองอะไรใหม่ๆ บางอย่างที่เราอาจจะกลัวและเผชิญความกลัว ความสงสัย นั่นคือเราจะเป็นคนที่เติบโตอย่างแท้จริง ยอมรับการเปลี่ยนแปลง เพราะมันคือตัวเร่งให้เกิดการพัฒนาตัวเอง แต่ท่ามกลางความเพียรพยายามเหล่านี้ เราจะบรรลุเป้าหมาย ก็อย่าลืมนะครับ หยุดพัก หายใจ และชื่นชมกับความงามของช่วงชีวิตปัจจุบัน ความสุขไม่ได้พบแค่ในเหตุการณ์สำคัญเท่านั้น แต่ยังพบได้ในระหว่างการเดินทางกันอีกด้วย ชื่นชมกับความสุขเล็กๆน้อยๆ ช่วงเวลาที่เงียบสงบ และความสุขที่เรียบง่าย ขณะที่เรายืนอยู่ที่นี่ ในช่วงปีใหม่นี้ ลุงตีก็เต็มไปด้วยความหวัง และความตื่นเต้น สิ่งที่กำลังรออยู่ข้างหน้า ลุงตีเห็นเป็นปีแห่งความเป็นไปได้ เป็นโอกาสในการเรียนรู้ เติบโต และเชื่อมโยงกัน ขอให้ปีนี้เป็นประสบการณ์ที่มีความหมาย ทั้งเสียงหัวเราะ ความรัก และเรื่องราวที่เราจะเล่าให้ฟังในปีต่อๆไปได้ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ มาเริ่มต้นเดินทางครั้งนี้ด้วยกัน ทำให้ปีนี้เป็นปีทอง เป็นปีแห่งความทรงจำ เป็นปีแห่งความสุข การเติบโต และการเติมเต็ม ขอบคุณอีกครั้ง และสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ